One, two, three, four.
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนสิงหาคมที่ BENZ NK นะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ EP ที่ 257 นะครับมีรถสวยๆเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกทั้งหมด 9 คันครับสวยๆเน้นๆทุกคันเลยทีเดียวนะครับชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันเลยครับพกพาความหรูหรากับเลขกิโลเพียงแค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 BMW 745 LE M Sport นะครับมาพร้อมสีเทาแบบพิเศษ Berlina Grey นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็น 6 สูบ 3,000 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 394 แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้วิ่งด้วยระบบไฟล้วนๆนะครับประมาณได้ 40 กิโลเลยทีเดียวเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้เป็นตัว top option ของรุ่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชม Body Part M Sport รอบคันนะครับกระจังหน้าไตคู่ได้ไฟหน้า BMW Laser Light นะครับล้อแม็ก M Double Spoke ขนาด 20 นิ้วเต็มซุ้มล้อเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับใส่ของเก็บสัมภาระเนี่ยได้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวเข้าไปภายในนะครับว่างใหญ่นั่งสบายนะครับพร้อมความหรูหราเลยทีเดียวมีการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package ครบเลยทีเดียวกล้องถอยหลังนะครับได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Bowers and Wilkins นะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับหน้าจอคอนโซลกลางก็จะเป็นตัวระบบสัมผัส สามารถปรับเกียร์นะครับหรือว่าฟังก์ชันต่างๆตรงคอนโซลกลางได้เลยนะครับแล้วก็ที่นั่งแถวด้านหลังเนี่ยถือว่าสบายเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมีหน้าจอแยกซ้ายขวาปรับแอร์แยกได้จากทางด้านหน้านะครับรุ่นนี้นะครับได้ตัวรีโมทเป็นแท็บเล็ตนะครับสามารถสั่งการภายในรถเนี่ยได้หมดเลยทีเดียวนะครับสำหรับซีรีส์ 7 คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2021 นะครับวิ่งมานะครับน้อยมากๆเป็นแค่ 10,000 กับ 6,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับ Service Inclusive นะครับถึงเดือน 12 ปี 2027 หรือไม่เกินเลขกิโลที่ 50,000 กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 2,700,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับสายสปอร์ตต้องห้ามพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz E200 Coupe AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 197 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับได้ไฟหน้า Multi Beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย LED Diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำกับสีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ trim ชุดแต่งภายในนะครับจะเป็นลายไม้สุดคลาสสิกเลยทีเดียวมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยแมงปอนะครับ3ก้านท้ายตัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ MBUX นะครับ touch screen เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมการเชื่อมต่อครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ MMC Bluetooth USB นะครับคอนโซลกลางก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับสามารถปรับโหมดฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2021 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 4,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่2,500,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่น Limited เปิดตัว Body All New ตัวใหม่เลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz CLS 300D AMG Edition 1 นะครับมาพร้อมสีเทาแบบพิเศษนะครับ Designo Selenite Grey นะครับรถหายากเลยทีเดียวและคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล OM 654 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ Body Part AMG รอบคันที่โดดเด่นมากๆ นั่นก็คือสีเทาด้านนะครับ Designo Selenite Grey นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับได้ไฟหน้า multi-beam และยังมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วสีดำสวยงามเลยทีเดียวนี่ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับระบบ Keyless Go Package ครบเลยทีเดียวไฟท้าย LED นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับตัดเย็บแบบ Diamond Cut เดินด้วยด้ายสีส้มสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับคอนโซลกลางนะครับที่เป็นลายไม้พร้อมชื่อรุ่นนะครับ Edition 1 นะครับและยังได้นาฬิกา IWC สวยงามเลยทีเดียวนะครับกล้อง 360 องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System พวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับมีโหมดฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกอย่างหลากหลายที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 2,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่2,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับสเปคคันนี้ก็หายากเช่นกันนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz CLS 220D AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black และนี่คือ CLS 220D รุ่นก่อน Facelift นะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยขายน้อยแล้วก็หายากมากเลยนะครับมาพร้อมกลุ่มกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ OM 654 นะครับ 2.0 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 194 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับมาพร้อมหลังคา Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับระบบ Keyless Go Package นะครับกระจก frameless ไฟท้าย LED สุดสวยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนัง Nappa สีแดงตัดกับสีดำนะครับท่านผู้ชมกล้อง 360 องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง 3 รูปแบบเลยทีเดียว และหน้าจอคอนโซลกลางนะครับจะเป็นตัวระบบ MBUX นะครับเป็นตัว touch screen แล้วก็ได้ touch control แบบใหม่นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้สวยงามใช้งานดีนะครับและเป็นรุ่นหายากอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2021 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับ 2,390,000 บาทเท่านั้นครับของแต่งล้นๆหล่อๆ ไม่ต้องรออะไรนะครับท่านผู้ชมถูกใจตั้งแต่แรกเจอเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz CLS 300D AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black CLS อีก 1 คันนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 4 สูบเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ Body Part AMG รอบคันคันนี้ตกแต่งเพิ่มมาสวยงามเลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะครับจะเป็นตัว GT นะครับให้ความดุความโหดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับและรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นก่อน Facelift ด้วยนะครับเพราะว่าตัวฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยมี Power Dome นะครับไฟหน้า Multi Beam นะครับแล้วก็ได้เพิ่มเติมก็คือล้อแม็กขนาด 20 นิ้วพร้อมเบรก pot ใหญ่ขึ้นนะครับรุ่นนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายก็ไม่แพ้กันนะครับมี Ducktail Spoiler Diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package ครบเลยทีเดียวได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศาพวงมาลัย Multi Function 3 ก้านท้ายตัดนะครับพร้อมหน้าจอที่เป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ MB20 นะครับมีระบบ MMC มาให้ด้วยนะครับมี Wireless Charger ด้วยนะครับระบบความปลอดภัยก็มาครบเลยทีเดียวทั้งตัว Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบขับตามคันหน้านะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายต้องบอกเลยนะครับว่า CLS คันนี้สวยแล้วก็ราคาดีเลยทีเดียวคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 70,000 กับ 7,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่2,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับใหม่กริบเนียนกริบนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz CLS 300D AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นตัวท็อปเช่นกันนะครับ OM 654 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับและคันนี้ก็เป็นตัวมีระบบ MMC เหมือนกันนะครับได้ Power Dome ฝากระโปรงหน้านะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับรูปทรงสปอร์ตซีดานโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะครับไฟท้ายสุดสวยเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศานะครับระบบความปลอดภัยของคันนี้มีครบเลยทีเดียวพวงมาลัย Multi Function 3 ก้านท้ายตัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับหน้าจอคอนโซลกลางระบบ MB20 นะครับมีตัว Wireless Charger ด้วยนะครับมี Heads Up Display ด้วยนะครับคอนโซลกลางก็สามารถปรับโหมดนะครับเลือกการใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับและก็โหมดการขับขี่นะครับมีทั้งโหมด Eco Comfort Sport Individual นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยงามสภาพดีเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่2,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังคงเป็นที่ตามหานะครับท่านผู้ชมสำหรับ C-Class W206 รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับแต่ว่าสเปคแบบนี้นะครับมือหนึ่งเนี่ยไม่มีขายแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black และนี่คือ C-Class โมเดลล่าสุดนะครับ W206 ยังไม่มีรุ่น Facelift นะครับตัวนี้ยังเป็นตัวใหม่ที่สุดนะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็น AMG Dynamic ของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นตัว Limited เลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบ 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 200 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ Body Part AMG ล้อแม็ก AMG ลายพิเศษนะครับขนาด 19 นิ้วนะครับได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้าย LED รุ่นใหม่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับกล้องถอยหลังเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ครบเลยทีเดียวพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าปัดเรือนไมล์รุ่นใหม่หน้าจอคอนโซลกลางโดดเด่นนะครับใช้งานง่ายดายเลยทีเดียวเป็นหน้าจอ MBUX Touchscreen นะครับพร้อมการเชื่อมต่อครบครันนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายนะครับทั้งโหมดความปลอดภัยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Blind Spot ครบเลยนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 40,000 กับ 5,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เป็นเคตั้งไว้นะครับเพียงแค่2,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับราคาประหยัดนะครับมาพร้อมสมรรถนะดีเยี่ยมมาแล้วครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid Exclusive นะครับมาพร้อมสีดำ Obsidian Black และนี่เป็น C-Class นะครับ W205 รุ่นก่อนที่จะมาเป็น 206 คันเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับใน part ของเครื่องยนต์เบนซินเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้านะครับพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 82 แรงม้าเสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ด้วยระบบไฟโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับไกลถึงประมาณ 30 กิโลเลยทีเดียวเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดประมาณ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เน้นเรื่องประหยัดพลังงานและสมรรถนะดีเยี่ยมนะครับคันนี้มาพร้อม Body Part นะครับที่เป็นตัว Exclusive สวยงามเลยทีเดียวนะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับไฟท้าย LED ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับจะอยู่ทางด้านหลังเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silver Beige นะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย Multi Function นะครับคันนี้สามารถเลือกโหมดขุมกำลังการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยทีเดียวนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยทีเดียวมาพร้อมกับ Sun Protection Package นะครับสำหรับ C350e คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 50,000 กับ 9,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นครับ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ได้รุ่น top series ของรุ่นนี้เลยทีเดียวนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz C300 BlueTEC Hybrid AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่ C-Class W205 อีก 1 คันของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชม คันนี้น่าใช้งานมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่ามาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับใน part ของเครื่องยนต์ดีเซลเอง เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ 3,200 ซีซีกับ 204 แรงม้า พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 27 แรงม้ามาวิ่งความเร็วต่ำเพิ่มการประหยัดน้ำมันให้กับรุ่นนี้นะครับ เป็นตัว top option Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ Mac AMG 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ไฟท้าย LED สุดสวยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังนะครับ ได้พวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเป็นโหมด MB20 นะครับ สามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Navigation Radio Media Bluetooth USB ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ถึง 3 สีสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2014 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 70,000 กับ 6,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาพิเศษนะครับ ปิดท้ายสัปดาห์นะครับ เพียงแค่ 670,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะครับ อย่าลืมต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับ แต่ถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่โดนใจเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับ มีรถสวยๆ หลากหลายคันหลากหลายสไตล์กว่า 200 คันที่ BENZ NK เลยนะครับ มาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ EP ที่ 257 นะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้า EP ที่ 258 นะครับ จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ